มป์ของรายการ The Masked Singer ได้แก่หน้ากากทุเรียน
นัดรอบชิงเมื่อวันพฤหัสบดีที่ผ่านมา The Masked Singer หน้ากากนักร้องครองอันดับหนึ่งผู้ชมต่อเนื่องตลอดรายการ แต่การขยายเวลาไปอีก1 ชั่วโมงกลับถูกมองว่าทำให้ยืดเยื้อ และที่สร้างความผิดหวังที่สุด คือการเลื่อนเปิดเผยใบหน้าผู้ชนะ
และแชมป์ของรายการ
หน้ากากทุเรียนไปเป็นสัปดาห์หน้า
The แก่หน้ากากทุเรียน
ผู้ชมไม่น้อยเห็นว่าเป็นการฉวยโอกาสจากความนิยม นับตั้งแต่ออกอากาศ The Masked Singer มีผู้ชมสูงขึ้นต่อเนื่อง จุดขายอยู่ที่การลุ้นตัวจริงของนักร้องภายใต้หน้ากาก กรรมการ โปรดักชั่น และประเด็นดราม่าหลังเฉลยนักร้อง The Masked Singer รายการที่ผู้ผลิตไทยซื้อลิขสิทธิ์มาจาก King of Masked Singer รายการประกวดร้องเพลงของเกาหลีใต้ ซึ่งคว้ารางวัลทางโทรทัศน์เกาหลีใต้มาตลอด 2 ปีที่ออกอากาศ โดยรายการต้นฉบับ คณะกรรมการจะเน้นการวิเคราะห์ลีลาน้ำเสียงของผู้แข่งขัน มากกว่าให้ความสำคัญกับการทายตัวตนนักร้องภายใต้หน้ากาก ระยะเวลาการแข่งขันกว่า 4 เดือนทำให้ The Masked Singer หน้ากากนักร้องเมืองไทย ครองอันดับหนึ่งรายการที่มีเรตติ้งสูงสุด ส่งผลให้ช่อง Workpoint ขยับขึ้นเป็นอันดับ 2 ช่องทีวีดิจิทัลทุกวันพฤหัสบดี ล่าสุด Workpoint Entertainment ผู้ผลิตรายการ ได้ออกแถลงการขอโทษผู้ชมเรื่องการนำเสนอรายการไม่กระชับ และการสื่อสารที่ไม่ชัดเจน จนทำให้ผู้ชมผิดหวัง ขณะเดียวกันทางบริษัทก็สานต่อกระแส ด้วยการประกาศผลิตรายการซีซั่นที่ 2 ต่อทันที โดยยืนยันนำคำติชมไปปรับปรุง